คุณผู้ชมคะพลังโซเชียลแห่งเมืองเชียงใหม่นี่นะคะสามารถพลิกชีวิตคุณตาวัย แปดสิบสาม ปีที่เปิดขายกระเพาะปลาสูตรเยาวราชจากเดิมนะคะขายไม่ดีจนจะปิดร้านอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพลังโซเชียลพลิกชีวิตได้จริงจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะดีดี้ส่งทีมงานเดินทางไปยังตลาดน้ำโท้งอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อตามหาร้านกระเพาะปลาสูตรคุณตานี่นะคะเป็นสูตรเยาวราชเลย เมื่อไปถึงก็พบว่าร้านนี้เป็นของนายสมศักดิ์พิชิตพันธ์วัย แปดสิบสาม ปี ซึ่งคุณตาสมศักดิ์นะคะเขาก็ย้อนอดีตเล่าให้ฟังนะคะว่าได้รับการถ่ายทอดวิชาในการทำอาหารจีนแต้จิ๋วอย่างเช่นเมนูกระเพาะปลาหูฉลามติดตัวมาสมัยเคยทำงานร้านอาหารอยู่ที่เยาวราช หลังจากนั้นค่ะก็เปลี่ยนมาทำงานด้านการท่องเที่ยวเพราะว่าสื่อสารหรือว่าพูดภาษาจีนได้นะคะแต่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จึงออกมาเปิดร้านขายกระเพาะปลาที่บ้านภรรยาในจังหวัดเชียงใหม่เปิดร้านมาได้ประมาณเก้าเดือนคุณผู้ชมค่ะโอ้โห คือต้องบอกว่าลูกค้าน้อยมากจริงๆอะค่ะขายได้วันละสิบชามจนต้องค้างค่าเช่าร้านจึงตัดสินใจเลิกขายสิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ แต่ชีวิตยังไม่จบเพียงเท่านี้หลังจากที่มีลูกค้านำเรื่องราวไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลเหมือนชีวิตของคุณตาได้พลิกกลับมาดีอีกครั้งค่ะช่วงสองวันที่ผ่านมาค่ะโอ้โหคุณตาขายดิบขายดีนี่นะขายจนหมดหม้อเลยทำให้มีทุนมาต่อยอดทำกระเพาะปลาขายในวันถัดไปได้แล้วก็เตรียมทำอาหารขายเพิ่มพร้อมฝากขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนและให้กำลังใจยืนยันว่าจะเปิดร้านต่อไปดีใจกับคุณตาด้วยนะคะไม่ต้องปิดร้านแล้วนะคะเราไปเจอนายวรากรแสงสุพลเจ้าของโพสต์เล่าให้ฟังนะคะว่า
แชร์เยอะแล้ว ตอนเนี้ยตาทำขายแทบไม่ทันเนี่ยจากที่จะต้องปิดร้านแล้วในในเดือนนี้เนี่ย
หลังจากนำเรื่องราวของคุณตาไปโพสต์ลงใน Facebook ค่ะก็มีผู้คนในโลกออนไลน์ช่วยกันแชร์พากันมาอุดหนุนกันเพียบเลยรู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้ช่วยเหลือคุณตาในครั้งนี้พร้อมการันตีว่าคุณตาเนี่ยทำอาหารอร่อยมากจริงๆแต่ว่าอาจจะขาดการประชาสัมพันธ์คนจึงเข้าถึงน้อยแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่ต้องประชาสัมพันธ์อะไรเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าพลังโซเชียลนี่นะคะมีอิทธิพลมากจริงๆยินดีกับคุณตาด้วยค่ะ
คุณรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ